ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะ พาทุกท่านนะครับมาดูพ่อพันธุ์เป็ดบาบารี่นะครับวันนี้ผมได้ไป ซื้อนะครับเป็ดบาบารี่มา2ตัวตัวผู้2ตัวเพื่อที่จะเอามาไว้ทำเป็นขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ สายนี้คือสายกบินทร์บุรีนะครับแท้เลยนะครับ ตัวยังไม่ได้เป็นเพิ่งจะเป็นเริ่มจะเป็นหนุ่มนะครับยังไม่สามารถที่จะทับตัวเมียได้นะครับน้ำหนักตัวหนึ่งตัวละ4กิโลเลยครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านมาดูว่า4กิโลเนี่ยนะครับต่อตัวเนี่ย มันตัวโตขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราเอาเข้าไปไว้ในล้าวก่อนนะครับ สองตัวครับท่านสองตัวครับทุกท่าน ตัวละ4กิโล นะครับ มาตามมา ขอทดสอบกิโลดูก่อนตรงกันไหม เดี๋ยวเราจะมาสอบกิโลดูนะครับมันมีตัวหนึ่ง4กิโลตัวหนึ่ง3กิโลครึ่งนะครับดูตัวนี้ก่อน นะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณตัวนี้อยู่4กิโลนะครับ ตัวนี้น่าจะ3กิโลครึ่ง ของเขา3กิโลครึ่งกิโลเราจะแข็งหน่อย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ในล้าวนี้ นะครับ
เข้าไปดิ
เราจะ
เข้าไปดิ
เอาเป็นพ่อพันธุ์นะครับเอาเป็นพ่อพันธุ์ เอาไว้ทับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตากัน อ้าวไป บ้านใหม่บ้านใหม่บ้านใหม่ นี่ครับตัวใหญ่มาก นะครับตัวใหญ่มากนะครับยังไม่เป็นหนุ่มเลยนะครับยังไม่มีหงอนออกแดงๆเลยนะครับ ตัวใหญ่มากครับ ส่วนไอ้ตัวนั้นนะครับ รุ่น พันธุ์เป็ดของเราที่มีอยู่นะครับ ตัวนี้เริ่มมีหงอนแดงนะครับแต่ตัวยังไม่เข้ากับไอ้ตัวนู้นเลยครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวใหญ่มากครับทุกท่านครับ เขาบอกว่าสายพันธุ์กบินทร์บุรีแท้ นะครับสายพันธุ์กบินทร์บุรี เนี่ยครับยังเขาเรียกไงอ่ะยังขึ้นทับไม่ได้นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวที่มาใหม่นะครับแต่อันนี้ของเรานะครับในตัวของเรานะครับ ของเราอยู่ประมาณ2กิโล นะครับตัวของเราเนี่ยประมาณ2กิโลนะครับตัวนี้อยู่ที่4กิโล นะครับ เพื่อที่จะเอามาไว้ทับ รุ่นนี้ นะครับตอนนี้เราก็มีลูกเป็ดอยู่ก็ ประมาณ 60-70 ตัวได้นะครับรุ่นเนี่ยนะครับก็สามารถ ทำเป็นเป็ดเนื้อได้นะครับ อันนี้พ่อพันธุ์ของเรานะครับตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ3กิโลเองนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ตัวผู้เนี่ยประมาณ3กิโลยังไม่ถึง4กิโลนะครับยังไม่ถึง4กิโลนะครับแต่ตัว ที่เอามาใหม่วันนี้ นะครับ รุ่นนี้นะครับ4กิโลนะครับดูครับ ว่ามันจะโตเต็มที่เนี่ยนะครับประมาณ5กิโล6กิโลผมว่าน่าจะได้นะครับสายพันธุ์กบินทร์บุรีนะครับทุกท่านครับ ครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ฝาก ไว้เพียงแค่นี้นะครับ กดติดตามกดไลค์ ให้เป็นกำลังใจผมนิดนึงนะครับ